สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ไอทีกับพี่อาร์ตนะครับ xenonart .com ในช่วงของ Vlog เรื่องรถนะครับ วันนี้จะเป็น EP ที่ 9 แล้วครับ กับ Vlog W221 นะครับ จับเบนซ์มาเล่นแล้วก็เล่า ซึ่งวันนี้เราจะมาสรุปจบนะครับ เรื่องการซ่อมเบาะนวด การซ่อมเบาะดันหลังของ Benz S Class นะฮะ ก่อนอื่นเกริ่นก่อนนะครับว่า S Class ของผมนั้นเป็นรถศูนย์นะครับ ออกศูนย์เบนซ์ประเทศไทย อาการที่มีคือเบาะหน้าไม่ดันหลังนะครับ คุณไปปรับ control ที่ตัวที่เท้าแขนด้านหน้าเพื่อจะดันหลัง ให้นูนมากนูนน้อยนั้นไม่ทำงาน เบาะระบบอุ่นร้อนอุ่นเย็นมี เบาะหลังนะครับ เบาะนวดไม่ทำงาน เบาะดันหลังไม่ทำงาน คือไม่ทำงานทั้งระบบเลยที่เกี่ยวกับถุงลมในเบาะ ใครที่ใจร้อนนะครับ บอกเลยว่า S Class W221 นั้นเบาะหน้าดันหลังซ่อมได้ เบาะหลังที่เป็นเบาะนวดซ่อมไม่ได้นะครับ เปลี่ยนอะไหล่แพงมากๆ อีกทั้งศูนย์เบนซ์บอกว่าตอนนี้เบิกไม่ได้ เมืองนอกเลิกผลิตจบปิ้งไปนะครับ ก็ต้องตัดระบบนะครับ ตัดระบบอย่างไรนะครับ คุณทำได้คุณให้อู่ทำ ถ้าไม่แน่ใจดูต่อไปในคลิปนะจ๊ะ แถมให้นิดหนึ่งสำหรับหัวหมอนเบาะหลังไม่ลงนะฮะ มันค้างเนี่ย หัวหมอนเบาะหลังของ Benz S Class ตัวนี้นั้นใช้มือดึงออกมา เวลาจะเอามันนอนต้องกดปุ่มนะครับให้มัน ลงไป ซึ่งพอมันมีเสียง คือใช้ชุดลมควบคุมนะฮะ โดยตัวปลดล็อกหัวหมอนกลางด้านหลังนั้นจะเป็นกระป๋องกลมๆนะครับ อยู่ข้างใต้นะครับ เปิดจากฝาโปร่งท้ายไปเนี่ยอยู่ในช่วงใต้หัวหมอนเบาะหลังอันกลางพอดี ซึ่งปัญหาตรงนี้คือทาง Mercedes-Benz นั้นไม่แยกกระป๋องขายครับ เขาขายกระป๋องพร้อมชุดกลอน ราคาก็หมื่นหลักร้อยครับ 1,500 1,800 นี้แล้วแต่ช่วง เอาไว้พิจารณาครับว่าจะเบิกใหม่หรือว่าจะแม็กไอเวอร์ซ่อมเอา ซึ่งอู่ที่ซ่อมนั้น ต้องขอบอกว่ายังไม่เจออู่ที่ถูกใจสุดๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเจออู่ที่ถูกใจมากๆแล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง การทำงานของถุงลมนะครับเบาะเบนซ์ชุดนี้นั้นประกอบไปด้วย 1 ปั๊มลมอยู่ฝากระโปรงท้ายนะครับ ลากมาสายลมเมน 1 เส้นเข้ากับกล่องเก็บลมพร้อมชุดวาล์วบล็อกในการจ่ายลมไปยังจุดต่างๆ จากจุดนี้นั้นจะมีลมออกมาอีกแค่ 1 เส้นนะครับ ลากออกมาทะลุเบาะออกไปที่พื้นเบาะหลังก็ออกไปที่พรมเบาะหน้าด้านซ้ายของเบาะหลัง เพื่อไปเป็นสี่แยกครับ 2 เส้น ออกเบาะซ้ายเบาะขวาด้านหน้า 2 เส้นย้อนกลับมาจ่ายให้เบาะหลังซ้ายและเบาะหลังขวา ระบบมีเท่านี้เอง ถ้าเกิดเบาะคุณไม่ทำงานนะครับ อันดับแรกนะครับ ช่างก็จะเช็คปั๊มเช็ควาล์วว่าทำงานปกติหรือไม่ จากนั้นแล้ว 2 คือเช็คท่อลมนั้นแตกกลางทางหรือไม่ เช็คง่ายๆนะครับสำหรับเบาะหน้าก็คือว่าต่อตรงนะครับจากวาล์วเนี่ยต่อสายตรงนะครับบายพาสไปเสียบที่เบาะเลยนะครับ ซึ่งเปิดแผงเบาะหลังมาแล้วก็เสียบได้ทันทีนะครับน็อต2ตัว ถอดแผงหลังปุ๊บก็เอาลมเสียบไปปุ๊บ ถ้ามันกดสั่งให้มันทำงานแล้วมันดันก็คือท่อลมคุณแตกนะครับให้เดินท่อลมใหม่อันนี้สุดแท้แต่ว่าช่างจะคิดเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดบายพาสมาแล้วกดปุ่มให้มันดันแล้วมันไม่ดันก็แปลว่าถุงลมคุณเสียนะครับในตัวเบาะเป็นถุงลมข้างละ1ชุดถ้าเกิดกรณีที่2คือถุงลมเสียนั้นแนะนำว่ารื้อทั้งทีนะครับเดินสายลมใหม่ไปด้วยเลยแปลว่าถุงลมกรอบท่อลมก็ควรจะต้องใกล้แล้วไหนๆก็เสียค่าแรงแล้วก็ทำซะทีเดียวนะครับซึ่งผมทำที่ Be Clean นะครับกรุงเทพกรีฑาซอย7หลายๆคน ดูคลิปเก่ามาแล้วอาจจะสับสนผมเรียกช่างรงช่างรงแล้วก็ทุกคนก็โทรหา Be Clean แล้วก็ขอเบอร์ช่างรงไม่ใช่นะครับ Be Clean เนี่ยเรียกช่างรงทำให้ผมของผมเนี่ยเดินท่อลมใหม่และคู่หน้านะครับเบิกถุงลมดันหลังนะครับคู่ละ 20,000 บาทจาก TM Auto ที่หลังวัดโสมนะครับผมให้เบอร์ TM ไปนะครับติดต่อกันเอาเองนะครับก็ถุงลมนั้นราคาผมเบิกศูนย์นะเบิกแท้ศูนย์สั่ง Air Freight นะครับประมาณ 20,000 บาทแล้วแต่ช่วงแหละบางช่วงอาจจะขึ้นอาจจะลงอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ามันเป็นราคาจากศูนย์เบนซ์ส่งมาให้ ก็ฝากผมเบิกผ่าน TM Auto เบิกมาเสร็จแล้วก็ให้ Be Clean นั้นประกอบติดตั้งให้นะครับเบ็ดเสร็จรวมค่าเดินสายอีก 4,000 บาทเป็น 24,000 บาทนะครับกับเบาะชุดหน้าทีนี้เบาะหลังครับเบาะหลังเจ้าปัญหาที่ไปถามทุกอู่ทุกอู่บอกว่าไม่รู้เหมือนกันปกติไม่เคยซ่อมเพราะว่ามันแพงลูกค้าทุกคนให้อุดหมดเลยผมถามทุกอู่ทุกคนไปถามมาเนี่ยว่าแพงเนี่ยแพงเท่าไหร่อะไรเบอร์อะไร ไม่มีใครตอบได้นะครับไม่รู้ว่าตอบไม่รู้ว่าไม่รู้เบอร์อะไรไม่รู้ว่าเท่าไหร่หรือว่าไม่บอกอันนี้ไม่รู้ สุดท้ายผมก็เลยกลับไปที่ TM Auto เฮ้ยเฮียตัวเนี้ยดูให้หน่อยดิก็บอกกดแล้วกดในคอมแล้วกดแล้วแม่งไม่ขึ้นให้ผมมาไปรื้อเบาะออกมาดูเบอร์อะไร ในตัวเบาะก็เลยรื้อเบาะแล้วเนี้ยทั้งถลกหนังพิงออกมาถลกตัวฟองน้ำออกมาก็เลยทราบว่าชุดเบาะดันหลังเป็น1ชุดนะครับแยกออกมาและชุดเบาะนวดนั้นฝังอยู่ในเบาะคือต้องรื้อฟองน้ำขึ้นมาอีกชั้นรื้อตะข่ายขึ้นมาเพื่อที่จะเห็นชุดถุงลมที่เอาไว้นวดที่ติดกาวอยู่บนฟองน้ำในเบาะหลังและทั้งหมดนั้นไม่มีเบอร์อะไร ไม่มีเบอร์อะไรครับถุงลมทุกถุงไม่มีเบอร์อะไรผมเจอเบอร์อะไรแค่2เบอร์คือบนพลาสติกของตัวถุงลมดันหลังเอวซ้ายขวาเท่านั้นเองที่เหลือไม่มีเบอร์อะไรเอาข้อมูลทั้งหมดนะครับไปให้ TM Auto ที่หลังวัดโสมแกก็เช็ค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 แล้วคือเหมือนกับของขึ้นน่ะเฮ้ยทำไมไม่มีว่าโมโหเว้ยโทรเข้าศูนย์เบนซ์เลย เพราะเขาเป็นตัวแทนเบิกอะไหล่เบนซ์ได้โทรหาศูนย์เลยศูนย์ก็เลยช่วยกันเช็คสรุปแล้วเนี่ยได้เบอร์มาแล้วครับแต่เขาบอกว่าตัวนี้นั้นต้องเบิกทั้งเบาะ <laughs> เบาะหลังทั้งเบาะ ข้างซ้าย1ตัวข้างขวา1ตัวจะมีระบบทั้งหมดมาให้อยู่ในนั้น ราคา 137,000 กว่าบาท รวมเปลี่ยน2ข้าง 274,000 บาทยังไม่หักส่วนลดยังไม่บวก 7% ก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมบนถุงลมมันไม่มีเบอร์อะไหล่ แล้วก็ไอ้ชิ้นที่เป็นเบาะนวดเนี่ยมันติดกาวอยู่บนฟองน้ำเลยเว้ย ก็เลยอันนี้เข้าใจได้ แต่ TM เขาบอกว่าให้ผมเนี่ยลองเข้าศูนย์เบนซ์ดูเผื่อจะได้คำตอบที่ดีกว่าเขาเนี่ยคือสิ่งที่ผมชอบกับร้านที่ผมไปซื้อนะร้านที่ผมไปใช้งานประจำเนี่ยก็เลยเข้าศูนย์เบนซ์สวนหลวงครับศูนย์เบนซ์สวนหลวงเนี่ยเข้าไปก็อธิบายเขาแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะเพราะว่าเราทำมาเยอะแล้วก็เปิดรูปเลยนี่เนี่ยในรูปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะทำอย่างนี้มานี่รูปเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเขาน่ารักมากๆฝ่ายอะไหล่เขาก็เลยออกมาดูให้แล้วก็กลับไปนะครับออกมา5นาทีหายไปออกมาได้เบอร์อะไหล่ถุงลมชุดดันหลังของเบาะหลังนะครับราคา 50,050 บาทซ้ายขวา2ข้าง 100,100 บาทยังไม่หักส่วนลดยังไม่บวกแวตจะไม่มีค่าแรงเฮ้ย เปลี่ยนยกชุด 270,000 เปลี่ยนเฉพาะตัวดันหลังก็ไม่จบนะเพราะถ้าเปลี่ยนแต่ดันหลังเนี่ยชุดนวดมันรั่วเนี่ยท่อลมมันเดินหากันเว้ยรั่วชิ้นหนึ่งก็คือพังทั้งระบบฉะนั้นผมจะต้องเปลี่ยนทั้งหมดเดชะบุญหน้าไม่แตกตรงที่ศูนย์เบนซ์ศูนย์หลวงบอกว่าแต่เท่าที่กดในคอมพิวเตอร์นะครับ มันเบิกไม่ได้แล้วครับเหมือนกับเมืองนอกเขาเลิกผลิตตรงนี้เขาไม่ให้เบิกแล้วครับ จบหล่อๆว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรครับงั้นผมปิดระบบทิ้งได้ไหม ตอนเนี้ยผมอุดสายลมที่จะไปจ่ายลมเบาะหลังทิ้งอุดเสร็จปุ๊บเนี่ยเบาะลมคู่หน้าผมไม่ทำงานเว้ยดันลมเพิ่มมันไม่เพิ่มให้จะปล่อยลมมันปล่อยให้ทีนี้พอจะดันกลับไปใหม่มันไม่ดันให้ต้องไปคอยดึงฟิวที่ตัวเบาะหลัง reset ระบบให้มันทำงานใหม่ก็รำคาญไงก็ถามกันว่าสามารถใช้ star เนี่ยสั่ง disable ชุดเบาะหลังได้ไหมเบาะหน้าผมไม่ทำงาน 100% ผมถามเบนซ์โซนเขาบอกว่าไม่ได้วิธีการที่เขาให้ผมทำคือถอดปลั๊กที่ควบคุมเบาะนวดชุดหลังนะครับถอดปลั๊กออกแล้วก็ต่อระบบเต็มก็ได้อุดไว้เหมือนเดิมก็ได้ ไม่มีปัญหาครับแล้วก็ reset ระบบใหม่เบาะหน้าทำงานปกติแล้วฮะกดมาก็มากดปล่อยก็ปล่อยนะครับโดยเราไม่ต้องกังวลว่าใครจะเผลอไปกดเล่นที่เบาะหลังเพื่อจะนวดหรือเพื่อจะดันหลังแล้วระบบมัน detect ว่าถุงลมรั่วแล้วมันตัดปั๊มผมทิ้งอีก ก็ไม่เจออีกเรียกว่าระบบตอนนี้ทำงานคู่หน้าสมบูรณ์นะครับคู่หลังตัดทิ้งเพราะว่าต่อให้กล้าซ่อม 300,000 กว่าเนี่ยเขาก็บอกเขาเบิกไม่ได้อยู่ดีเอาเป็นว่านะครับสรุปแล้วเนี่ย S Class W221 นะครับใครไปซื้อมือ2หรือใครเป็นเจ้าของรถอยู่แล้วมีอาการเบาะคู่หน้าไม่ทำงานก็เปลี่ยนชุดดันหลังเบาะคู่หน้าแต่ถ้าเกิดเบาะคู่หลังไม่ทำงานนะครับไม่ต้องดิ้นรนครับปล่อยไว้อย่างนั้นครับถ้ารำคาญมากก็เข้าศูนย์ให้เขาถอดปลั๊กเข้าอู่ก็ได้ให้เขาถอดปลั๊กชุดควบคุมนี้ออกเรียกได้ว่าคือ รุ่นเนี้ยใครเสียไม่ต้องซ่อม นอกเสียจากนะครับคุณอยากได้จริงๆเนี่ยก็ต้องไปหาที่เขาขายอะไหล่ รถตัดนะครับมือสองจากต่างประเทศแล้วก็วัดดวงเอาว่าชุดนี้นั้นทำงานได้อีกนานแค่ไหนตอนซื้อมาคุณอาจจะเช็คได้ว่ามันทำงานปกติแต่อย่าลืมนะครับมันเป็นถุงที่มันเป็นยาง มันก็แก่ตามสภาพนะครับตากแดดมากก็จะกรอบมากตากแดดน้อยอาจจะกรอบน้อยไม่รู้เหมือนกันหรือถ้าเกิดคุณมีอู่ที่ขยันหรือว่าคุณเป็นอู่ที่ขยันหรือมานะครับตามที่เห็นในคลิปหรือเป็นชั้นๆแล้วก็ค่อยๆลอกชุดนวดออกมาเนี่ยแล้วมาเชื่อมลมให้มันไม่รั่วจริงๆจุดรั่วอาจจะไม่เยอะเท่ารูเข็มติดกาวหรือว่าติดชุดซ่อมแผ่นใหม่เอาตัวรีดๆมีหลายวิธีที่คุณจะ DIY MacGyver ได้ซ่อมได้ครับชุดนวดฝังอยู่ในฟองน้ำค่อยๆลอกออกมาครับเสร็จแล้วทากาวติดเข้าไปใหม่ชุดดันหลังนะครับ ซ่อมง่ายกว่าเพราะมันยกออกมาทั้งชิ้นแล้วก็เช็คดูว่าตรงไหนรั่วไม่รั่ว ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของรถคุณจะเป็นอู่คุณจะเป็นช่างคุณจะเป็นอะไรก็ได้คุณเป็นคนขายอะไรไม่รู้แต่ผมดิ้นรนมา2 เดือนนะครับสรุปจบได้แบบนี้ชัดๆไม่ต้องตอบว่าเฮ้ยแม่งแพง เบอร์อะไรไม่รู้บอกแล้วว่าเบอร์อะไรไม่มีซื้อยกเบาะ 274,000 บาทซ่อมไหม เท่านั้นเองครับลูกค้าคุณจะบอกว่างั้นอุดไปแล้วกันอุดเสร็จนะครับอย่าลืมว่าถอดปลั๊กคุมเบาะหลังออกเพื่อจะไม่รวมถึงเบาะหน้า ส่วนใครจะไม่ซ่อมทั้งคันก็สุดแท้แต่ใครถ้าอยากจะซ่อมซ่อมได้แค่เบาะคู่หน้าเท่านั้นนะครับ 20,000 กว่าบาทกับค่าอะไหล่แล้วก็ค่าเดินท่อลมใหม่ส่วนกล่องด้านหลังสี่เหลี่ยมนะครับอะไหล่เบอร์นี้นะฮะกล่องเก็บลมพร้อมวาล์วควบคุมการจ่ายลมนั้น 8,000 กว่าบาท 9,000 นะครับ <sighs> จบแล้ว S Class 221 จบแล้วผมหายคาใจแล้วแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเราจะไปถึง 200,000 ซับด้วยกันนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับตอนหน้าจะเป็นอะไรเรื่องรถหรือเรื่องแกดเจิตหรือว่าเรื่องกินเรื่องเที่ยวติดตามกันได้ครับวันนี้ผมพี่อาร์ตลาละสวัสดี บาย